ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 2 1 ตุลาคม 2566 ด้วยความยินดียิ่ง รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือน ครั้งที่ 2 1 ตุลาคม 2566 นางจงกล อาจหาญ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอรพิมวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 ข้อมูลพื้นฐานสถานศึกษา โรงเรียนอรพิมวิทยา ก่อตั้งเมื่อพุทธศักราช 2494 ที่ตั้งหมู่ 15 บ้านอรพิม ตำบลศรีระกอ อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา ระยะทางจากโรงเรียนถึงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 2 22 กิโลเมตร มีเขตบริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านอรพิม บ้านโนนไม้แดง และบ้านซาด เปิดทำการเรียนการสอนในระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษา ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนระดับปฐมวัย 20 คน ประถมศึกษา 91 คน รวม 111 คน มีนักเรียนเพิ่มขึ้นจากปีการศึกษา 2565 จำนวน 11 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาดังนี้ ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครูจำนวน 8 คน ธุรการ 1 คน รวม 10 คน รายงานผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมา มีดังนี้ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทความต้องการของผู้เรียนและผู้ที่เกี่ยวข้อง จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับผู้เรียนและท้องถิ่น นิเทศกำกับการจัดการเรียนรู้ของครู ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาจัดการเรียนรู้ จัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อประกันคุณภาพการศึกษาภายในและภายนอกสถานศึกษา การรวมกลุ่มชุมชนการพัฒนาวิชาชีพ จัดทำ PLC เพื่อแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ดำเนินและจัดทำคำสั่งมอบหมายงานบริหารจัดการศึกษา ด้านวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ และด้านบริหารทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ส่งเสริมผู้เรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน สร้างโอกาสความเสมอภาค เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา จัดทำนวัตกรรม พัฒนารูปแบบการบริหารโรงเรียนขนาดเล็ก น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง หลักธรรมาภิบาลมาใช้ในการบริหารงาน 4. ด้านบริหารชุมชนและเครือข่าย ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมือกับครู นักเรียน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ชุมชน และผู้ที่เกี่ยวข้อง เพื่อสร้างภาคีความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษา 5. การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้ารับการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้ผ่านการฝึกอบรมวิชาพิเศษบุคลากรทางการลูกเสือ หลักสูตรทักษะลูกเสือ วิชาระเบียบแถวลูกเสือ ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ มีการจัดทำนวัตกรรมพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เผยแพร่ผลงานโรงเรียนผ่านสื่อออนไลน์ เพจโรงเรียน Facebook และข่าวประชาสัมพันธ์ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนอรพิมวิทยา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 2 1. วิธีการดำเนินงาน 1. ศึกษาสภาพปัจจุบันและสภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียนปีการศึกษาที่ผ่านมา 2. นำรูปแบบการบริหารจัดการโดยยึดหลักการแนวคิดทฤษฎีของดิวอี้ กระบวนการ PDCA นำมาเป็นกรอบเริ่มต้นในการออกแบบกระบวนการบริหารจัดการขับเคลื่อนงานกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้สามารถขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรม เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ให้อยู่ในระดับดีขึ้นไป 3. ทดลองและใช้รูปแบบการบริหารจัดการเรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ให้เป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนดของสถานศึกษา ประเมินและสรุปผลการดำเนินการ 2. ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษาที่คาดหวัง 1. ผลลัพธ์เชิงปริมาณ รูปแบบการบริหารจัดการเรื่อง การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนอรพิมวิทยา ที่พัฒนาขึ้นสามารถเสริมสร้างสมรรถนะผู้เรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนให้อยู่ในระดับดีขึ้นไป ให้สูงกว่าปีการศึกษาที่ผ่านมา 2. ผลลัพธ์เชิงคุณภาพ โรงเรียนอรพิมวิทยาสามารถพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ เพื่อส่งเสริมการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สำหรับเป็นแนวทางให้ผู้บริหารใช้ในการส่งเสริมให้ครูพัฒนาผู้เรียน ให้มีสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นไปตามหลักสูตรการศึกษาแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานที่ได้รับในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา ได้รับรางวัลดังนี้ บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย รอบที่ 3 ปีการศึกษา 2566 ถึง 2570 รางวัลการประกันคุณภาพภายนอกจากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว รับมอบหนังสือสำคัญการตั้งหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน และเป็นผู้บังคับบัญชาหน่วยลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน จากสำนักงานลูกเสือจังหวัดนครราชสีมา เป็นคณะกรรมการดำเนินงาน การประกวดระเบียบแถวลูกเสือเนตรนารี ระดับจังหวัด ประจำปีพุทธศักราช 2566 เป็นคณะกรรมการดำเนินงาน โรงเรียนคุณธรรม สพฐ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ได้รับคัดเลือกเป็นผู้บังคับบัญชาลูกเสือดีเด่น ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาจักราช 2 ได้รับรางวัลการจัดโต๊ะหมู่บูชา รองชนะเลิศอันดับ 1 ในงานส่งเสริมการเผยแพร่พระพุทธศาสนา เนื่องในวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก องค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ประพฤติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามประมวลจริยธรรมของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ ซื่อสัตย์สุจริต มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และเคารพในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 ไว้ ณ โอกาสนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ